ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองปาย FC ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยจ้า ค่ะมื้อนี้แอดได้เดินทางมาวัดกุดแห่เนาะค่ะเนาะมาตามต่อแนวทางตัวดีจากวังนาคาให้พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะวันนี้แอดสิพาไปส่องจอมปลวกวังนาคาพร้อมๆกันเลยจ้า
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นป้ายศาลาแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเด้อศาลา
ลำลึก
ล้ำลึก
ลำลึก
ล้ำลึกล้ำ
ลำ
ล้ำลึกค่ะ
ประวัติศาสตร์กุดแห่
ประวัติศาสตร์กุดแห่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะนี่ค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็สิมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะคณะกรรมการอุปถัมภ์เนาะค่ะพี่น้องก็สิเป็นทางช่องต่างๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะใส่เนาะพี่น้องค่ะเข้ามาเบิ่งช่องพรพารวยสุพารวยอยู่แก่ได้เนาะค่ะ โอ้ อันนี้ก็สิเป็นอีพ่อเฮฮาโอ้ได้เป็นประธานเนาะค่ะ คนกับช้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิเป็นทางนั้นแม่รัดมานี่หลายๆพี่เด้อค่ะเด้อสุพารวยพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณท่านอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ค่ะ ที่มีชื่อเสียงเรียงนามนำหมู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอากว่าอุปถากอุปถัมภ์วัดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะที่ สนับสนุนทางวัดว่าอารามเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
FC ก็มี
FC ก็มีเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
FC ทุก
FC ทุกๆท่านเนาะค่ะที่ทางล่างพี่เด้อค่ะพี่น้องเด้ออาจารย์ โอ้บ่แม่นอันนั้นนะคะเด้อก็มี FC ทุกๆท่านคณะกรรมการเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายเนาะค่ะอันนี้พระอาจารย์เพิ่นก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนั้นก็สิทางนั้นก็สิเป็นป้ายผู้ซอยสร้างอุโบสถเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางนั้นท่านได้อาจารย์ท่านได้ลงให้เนาะค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปส่องทางในก่อนเนาะค่ะพี่น้องวังนาคาซึ่งงวดที่แล้วเนาะค่ะแอดได้ลงให้เอาหนังสือมานำเนี่ยสาธุสาธุเด้อปู่เด้อจุดธูปแม่ลูกจุดธูปในแอดสิพาจุดธูปขออนุญาตปู่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสิพาทายทำรายการฝากตอนพี่น้องฝากตอนพี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะเด้อแอดสิพาจุดธูปจุดเทียนกันนะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อพ่อปู่ศรีสุทโธย่าศรีสุทโธมาเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้อยู่ในวัดกุดแห่พ่อพี่โบ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดทุกๆพระองค์เด้อทุกๆท่านที่อยู่ในวัดกุดแห่แห่งนี้อยู่ในวังนาคาแห่งนี้นะคะวันนี้ลูกมาขอซองขอท้ายทำรายการขอซองให้ FC พรพารวยสุพารวยได้มีโชคมีหมานสิปีใหม่แล้วพ่อเอ้ยมาขอโชคขอหมานฝากพี่น้องปองปายเด้อปู่เอ้ยให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพิ่นได้หูแก้วตาทิพย์ได้ส่องเห็นตัวเลขตัวดีตัวเลขตัวเด็ดเด้อปู่เด้อให้เพิ่นมีเงินเฮ็ดบุญเฮ็ดทานใส่ปีใหม่มีเงินมาซอยพระอาจารย์เพิ่นสร้างอุโบสถเด้อค่ะปู่เด้อย่าเด้อให้เพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นสิได้มาซอยสร้างอุโบสถสิได้แล้วไวๆเด้อพ่อเด้อสาธุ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  ให้ทางไม่เติมกันให้ดวงให้ดังให้คนสิคนตามหาอยู่แสนล้านเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ ค่ะพี่น้องคะนี่แอดสิให้เบิ่งตอนที่แอดมาส่องนะคะเนาะแอดได้ถ่ายทำรายการลงไปอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นของงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดเห็น728เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าปรากฏว่าเลขมันออก82เนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องท่านใดได้ตัดเล่นได้หยังก็สิได้โชคได้หมานอยู่เนาะค่ะพี่น้องอันนี้ของงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่แอดได้ทำคลิปลงไปวังนาคาเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องเล่นท่านใดติดตามแอดมินก็สิเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะบัดนี้แอดสิพามาส่องใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้เป็น ต่องวดที่แล้วเนาะค่ะบัดนี้แอดสิพาไปส่องงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะว่ามีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะค่ะเฮามาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ ค่ะก็ยังสาธุสาธุสาธุ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นวังนาคาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้แดดกำลังมาพอดีค่ะพี่น้อง ค่ะผู้ใดหูแก้วตาทิพย์ก็เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องค่ะ อ๋อ นี่ โอ้คืองามแท้เนาะบาดนี้ บาดนี้บาดนี้บาดนี้ โอ้แต่กล้อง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 เฮาไปสิสัตว์ ค่ะพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งตรงกึ่งกลางนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ ตรงนี้เดี๋ยวสิชี้ให้ช่างสองพรพารวยนี่เด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลขสิเรียงกันลายซ้ายอยู่นี่พี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดน้อก็เม่นมาบอกแอดมินเด้อค่ะเด้อนี่เด้อตรงปลายนิ้วแอดมินนี่แหละค่ะ นี่ค่ะป้าดสมงามแต่น้องบาทนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เขามาเห็นสายลายเลยค่ะพี่น้อง สุมาเบิ่งซอยแม่นะสุ สุมาดูช่วยแม่หน่อย เรียงกันอยู่ในสาม มันตอนมีสี่โตเด้มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ลูกเบิ่งดู
อยู่พื้นบ่
ฮะ
อยู่พื้นบ่
เอออยู่พื้นเลยเด้ เรียงกันเลยอะ แต่ว่าหาละหาบ่
หา หา
ห้าห้า
นี่หา
655ว่าซั่น
แม่นอยู่แม่
เอ้า ก็ไปตรงกันกับเลขอีพ่อปู่นาคเด้อค่ะพี่น้องโอ้ถ้าแอดตีหามขึ้นนี่เป็น55เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่เห็นเป็น655พี่น้องเห็นเป็นตัวใดบ่ค่ะแต่ว่าแอดตีของพ่อเฮาก็ตีเป็นตัวนั้นคือกันเนาะค่ะพี่น้องตีเป็น55คือกัน ถ้าเป็นสิเป็นแยกออกนะคะพี่น้องมันสิเป็นเลข4ตัวแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่เห็นเป็น4ตัวคือของ แอดมินบ่แต่ถ้าจะซูมมันสิเห็นบ่นี่นี่ค่ะ ของทางช่องสูสิบ่ชัดปานใดแต่ว่าของพรพารวยชัดคักๆเนาะลูกว่าบ่55
จ้ะ
น่าอัศจรรย์ นี่เด้อค่ะพี่น้องที่เพิ่นเคยให้3ตัวตรงๆมาแล้วก็อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ตรงนี้ละเลยค่ะตรงวังนาคาแม่นสิเทปูนทับเทปูนถมปานใดเพิ่นก็ขึ้นมาของเพิ่น7องค์คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง7จอมปลวกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7คือเก่าเนาะค่ะ บ่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิเห็นเป็นตัวนี้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เปลี่ยนได้แปลงอิหยัง แต่ที่แน่ๆนี่55นี่งามค่ะพี่น้องค่ะ55งามถ้าแอดเห็นมันสิมี4ตัวไหมพี่น้อง เอาที่ชัดๆนี่ก็คือสิเป็น655พี่น้องค่ะ655ชัดๆเลยเด้อแต่ว่าตัวอยู่ทางหน้าเลข6นี่แอดบ่แน่ใจว่าสิเป็นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวไหนดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลองซูมนะพี่น้องเด้อแอดสิลองซูมมึง นี่แล้วค่ะพี่น้องอยู่ตรงนี้ตรงเดี๋ยวแอดส่องใส่ละนิ้วมือใส่ละ เอาคือบ่เห็น เอามือมาคือบ่เห็น โอ้นี่ พี่น้องนี่ตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องเรียงกันอยู่นี่สี่ตัวนี่พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะนี่สี่ตัวอยู่เทิงมือแอดเด้อ โอ้กากล้องบ่ถึกพี่น้องกากล้องบ่ถึก โอ้ตรงนี้ละค่ะพี่น้องค่ะสี่ตัวเรียงกันสายหลายนี่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดกะเม่นมาบอกทางแอดมินได้เนาะไปขึ้นตัวเลขขึ้นใส่สมมุติให้นะ655แต่ว่าถ้าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดเม่นใต้คลิปมาบอกแอดมินนำเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าทางแอดมินเห็นอยู่นี่อยู่พื้นนะพี่น้องอยู่พื้นตรง นี่ พี่น้องนี่ ตรงนี้เลยนี่ค่ะตรงพื้นเรียงกันสี่นี่ระหว่างจอมปลวกนี่กับจอมปลวกนี่สิอยู่ตรงกลางนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้ออยู่ตรงกลางอยู่ตรงระหว่างกลางนี่นะคะพี่น้องค่ะพี่น้องเบิ่งซอยแอดมินเด้อค่ะว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเห็นคือกันบ่เนาะค่ะพี่น้องแอดเห็นเป็น655พี่น้องเห็นเป็นตัวใดคือ มี8 8 6 8ตัวทั้งหน้านี่แหละค่ะพี่น้องเป็นเครื่องนึงไหมคะเห็นเป็นเครื่องนึง แต่ว่า55นี่แอดว่ามันชัดเจนนะคะพี่น้อง55ทั้งสองสุก็เห็นเป็น55ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าสิเห็นเป็นตัวใดสองตัวอยู่ทั้งหน้านี่ล่ะมันคาใจอยู่นี่พี่น้องค่ะ คาใจเด้อค่ะเอาปูแกล้งๆใสๆให้เห็นนะปูโปรดภายลูกหลานเนาะค่ะ FC พรพารวยสุพารวยเพราะว่าสิปีใหม่แล้วค่ะอีพ่อค่ะสิปีใหม่แล้วปู่จ๋าย่าจ๋า สิปีใหม่แล้วให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านมีโชคมีหมานเพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นโชคเพิ่นหมานแล้วจังได๋เพิ่นก็อยากมาเฮ็ดบุญเนาะค่ะบ่ว่าพี่น้องป้องปายเพิ่นสิอยู่ไสเพิ่นก็อยากมาเฮ็ดบุญมันคันลูกเหลียวเห็น บ่แม่นก็ให้อีพ่อขึ้นให้มันแม่นให้เห็นเด้อให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเห็น ให้มันแม่นให้มันถูกค่ะปู่จ๋า เด้ออีพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้เนาะค่ะ ก็จังใดก็พิจารณาช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะเสร็จจากนี้ก็สิได้ไปตามต่อเนาะค่ะซึ่งสิได้ไปงานรอพระของพระอาจารย์ตีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพิ่นแต่งมาแล้วค่ะหมู่ ทางช่องต่างๆก็สิไปถอนอ้อยอยู่พุ่นเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะแอดก็สิได้เดินทางไปวัดพระตีต่อเนาะค่ะพี่น้องไปรอพระนำเพิ่นเด้อมื้อนี้ค่ะ ค่ะ เอาเขียนเลยนะลูก เอามาพี่เลยค่ะ นี่แอดมินเห็นก็สิขึ้นตัวเลขให้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ พี่น้อง พี่น้องป้องปายเห็นเป็นตัวใดนี่ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็เห็น 7828 เด้อค่ะ แอดมิน นี่เด้อค่ะ อันแอดมินเห็น ค่ะ ปู่เอ้ย ถ้าบ่แม่นจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเห็นเป็นชัดๆ เด้อค่ะ นี่เนาะค่ะ ทางแอดมินเห็นนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวส่องโทรกล้องเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ทางพรพารวย หรือว่าทางช่องสุพารวยเห็นเป็น 655 พ่อแม่พี่น้องท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ค่ะ สำหรับพี่น้องป้องปายท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ สำหรับท่านผู้ชมเนาะค่ะ ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ หรือว่าทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ